ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ประดิษฐ์ ให้กับเพื่อนรุ่นพี่เองนะคะ ก็จะไม่ใช่ใครหรอกนะคะ ก็จะเป็นพี่คนนี้นะคะ ก็ ขอบอกชื่อเลยนะ ก็ชื่อพี่ซอค่ะ ถ้าพี่ซอได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับด้วยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดนี้เลย อุ้ย ปิวนะคะ อันนี้เป็นตู้จดหมายนะคะ ก็อาจจะไม่สวยเราตกแต่งเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาของออกไปก่อนเนาะ ก็ เราสามารถเปิดก็ได้นะคะ นี่เป็น อันนี้เราทำให้เพื่อนรุ่นพี่หนูวันเกิด ก็เดี๋ยวจะบอกนะคะไหนวันเกิดอันไหนของประดิษฐ์ให้ ก็จะนั่นนะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็มีอันนี้1 2แล้วก็3 4นะคะ ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย ก็เดี๋ยวเราเพิ่งทำเสร็จนะคะ ไม่ใช่เสร็จตอนนี้แต่ตอนที่เราจะไปประจวบเราทำไปล่วงหน้าค่ะ เหนื่อยมากเลย คือรถไฟลอลิกมันประมาณ2 ชั่วโมง กว่าจะมาถึงนะคะ ก็ลำบากลำบนไหนอีกจะนั่งรถต่อเข้ามาในซอยอีกนะคะ ก็เหนื่อยมากๆ ก็ยังไม่มีแรงจะรีวิวเลยเนี่ย อุ้ย ขอโทษนะคะพี่จอ มันขาด ก็เดี๋ยวเราค่อยติดเนอะเดี๋ยวเราก็ติดอะช่างมันเถอะนะ ก็เดี๋ยวทำให้ใหม่นะนี่ไงได้แล้วนะคะ นิดเดียวนะพี่ซอ ไม่เป็นไรมั้ง โทษนะจ๊ะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันไอถลอกเปิกๆนิดเดียวนะ ก็คือ อันนี้ก็เขียนว่าไงพี่นะคะ ก็เดี๋ยวอ่านเองเลย ก็มันไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย นี่นะคะ ก็จะประดับแค่นี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าตอนนั้นเรารีบมากๆเลย นะคะ ก็อันอื่นนะ ก็จะเยอะ มากๆ ก็เราประดิษฐ์แค่นี้เนาะ ก็เห็นมันอะไรอะ แบบนั่นอะ แค่นิดเดียว โอเคค่ะไงพี่ โอเค แล้วก็อันนี้นะคะก็ เป็นกระดาษธรรมดาที่เขียน คำบอกรัก โอเคค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้หน้าแรก นี่ I want to tell you ก็จุดจุดจุด เอ๊ โอเคค่ะ เราก็จะเก็บใส่ในนี้นะคะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นกระเป๋านะคะ ไม่ใช่สิ เป็นตู้จดหมาย อันนี้เขียนว่าดีมนะคะ อันนี้เขียนว่าโซสวีทนะคะ ก็ชื่อเราเองดีมโซสวีทก็เรา หวานอะไรสักอย่างเนี่ยหวานนะคะ ค่ะ ก็ของต่อไปนะคะก็จะเป็นจดหมายค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันแรกนะ ก็อันแรกนะคะก็จะเป็น วาดรูปนะคะ โอเคเราวาดรูปไม่ค่อยสวยนะ ด้านหลัง โอเคค่ะ มีด้านเดียวนะ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะเรารีบมากๆ คือเราต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ล้างจานถูบ้านกวาดบ้านนะคะ ก็อันนี้ โอเค แล้วก็นี่ add back นะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเลย so don't forget to <laughs> ก็อ่านนะ อ่านทันหรือเปล่าก็ stop นะคะพี่ซอโอเคค่ะ ก็ อย่างต่อไป นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ใช่อันนี้นะคะก็จะมีภาษาอังกฤษปนด้วยนะจ๊ะ อันนี้เราเขียนวันจันทร์นะคะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูวันที่นะคะ วันจันทร์ที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2558 นะคะ ก็อาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะ ก็อ่านเลยนะ โอเคค่ะ ก็ต้อง อ่านเลยอ่านเลย โอเคค่ะ ก็อ่านเสร็จแล้วเนาะเราว่านะ โอเคค่ะ ถ้าพี่อ่านไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ถ้าพี่ผ่านมาแถวนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเดี๋ยวจะให้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็นคำถาม 5 ข้อค่ะ โอเค ด้านหลังนะคะก็จะเขียนไว้ ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้แหละ เอ้ย ไม่ใช่แค่นี้เยอะกว่านี้ เอ้ย แค่นี้ได้ไง อันนี้ก็จะพิเศษมาก เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะคะ อันนี้เราแกะตกแต่งนะ ก็ถ้าไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราประดิษฐ์ไม่ค่อยเก่งนะ วิชากทไม่ค่อยมีเวลานะคะ เรียนแต่ภาษาอังกฤษอะ คือไม่มีเวลาเรียนกท นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย อันนี้ถูกถึงใคร ก็ส่งถึงใครอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคำอวยพรหรืออะไร เอ้ย อันนี้เป็นคำอวยพรค่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ ส่วนอันนี้นะคะไม่ธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวเราแกะมาดูกันมันมีหลายชั้นนะคะ โอเค อันนี้เป็นสติกเกอร์เอลซ่ากับแอนนา เอย มันยากลำบากจริง ก็อ๋อเราลืมไปนะคะคือข้างหลังติดสติกเกอร์ไว้อีกทีนะคะ โอเคค่ะก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลย โอเคค่ะก็จะเป็นสมุดเล็กๆโอเค โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเยอะกว่านั้นมันเยอะกว่านั้น เดี๋ยวก่อน มันเยอะกว่านั้นนะคะ ลืมบอกไป ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราแกะสติกเกอร์อันนี้ออกมาก่อน มีข้างหลังด้วยนะ โอเค ข้างหลังมีอีกนะคะเราลืมบอกโอ้ย โอ้ยเราใจร้อนนะคะ คือเราไม่ได้รีวิวมันนานมากเราขาดรีวิวไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะก็ มันก็อ่านเลยนะ อันนี้เป็นรูปหัวใจไง ไงสอบผ่านหรือเปล่าซิฮ่า ฮ่าฮ่าแล้วก็ว่าไงจ๊ะคนสวยก็อย่าลืมไลน์มานะ ก็ ไงเฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า ฮัลโหลสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างล่ะ คิดถึงนะพี่เจ้าฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็มีหัวใจนะคะ ก็จะน่ารักฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะคะน่ารักมากๆ เราขึ้นรถไฟเร็วนะคะคือรถไฟเร็วเนี่ยมัน ไม่น่าจะช้านะ เราว่านะคะก็เพราะว่า เราขึ้นรถไฟเร็วมา
นบีว่าไงมั่งอะ
โอ้ยนะบีก็บอกว่าถึงแล้วหรอแค่นั้นแหละก็หวังไป โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็จะติดสติกเกอร์กันเลยเอาหายไปไหนอ๋อนี่นะคะก็ลืมไปเลยอันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ Twinkle Twinkle Little Star นะคะไปแปะอีกทีเราพับครึ่งแล้วก็นี้นะคะฉลาดไหมล่ะ <laughs> ก็ไม่ฉลาด ก็โอเคแล้วก็ส่งตัวอยู่แล้วเย้เสร็จแล้วนะคะก็อันนี้เป็นคำอวยพรนะ เย้ เย้เย้เย้ โอเคค่ะอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เราบอกแล้วก็ข้างหลังก็มีอีกโอเค อันนี้จะเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะก็โอเคเสร็จแล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น I have a sweet dream นะคะแล้วก็จะเขียนเป็น <laughs> คือเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ แล้วก็จะมี ไม่นอนตรงอื่นนะยาย ก็เมื่อกี้เราคุยกับยายนะคะเพราะว่ายายเรามาจากประจวบ มาเที่ยวนะคะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปดูพันหน้าได้ไหมอะ <laughs> คือกล้องให้มันให้แค่ประมาณ10วิอะมันจับกล้องเนี่ย42 41คือ40ไปแล้วโอเคเดี๋ยว ดูพาหน้าโอเคบ๊ายบาย